ชายหนุ่มที่เดินออกมาจากฝูงชน คือศิษย์ของหอประลองยุทธ์หลิงเซี่ยว เขาได้เดินวนและสำรวจชายทั้งสองเป็นเวลานาน ใบหน้าของเขาแสดงออกอย่างดูถูกและถากถาง ดวงตายังประกายด้วยความเยาะเย้ยและหยิ่งผยอง เมื่อชายหนุ่มทั้งสองเห็นเจตนาที่ไม่ดีจากการกระทำของเขา พวกเขาทั้งสองขมวดคิ้วจนกลายเป็นปมแน่น ดวงตาที่ดุร้ายจ้องเขม็งไปยังเขา และกล่าวตะโกนด้วยเสียงเกรี้ยวโกรธ เจ้าเด็กน้อย เจ้าเดินวนไปวนมาต้องการให้ข้าทั้งสองเวียนหัวกับการกระทำของพวกเจ้างั้นรึ เด็กหนุ่มหัวเราะอย่างแผ่วเบา เขาได้เดินไปยังด้านหน้าของชายหนุ่มทั้งสอง และจ้องไปยังชายที่ถูกวางยาพิษอย่างละเอียด ก่อนที่จะเอ่ยปากกล่าว ใบหน้าของท่านดูซีดมาก จากสภาพของท่านเห็นได้ชัดเจนว่าท่านถูกวางยาพิษ ใช่ ชายหนุ่มอีกคนกล่าวตามอย่างรวดเร็ว ถ้าไม่เป็นเช่นนี้ น้องชายของข้าคงไปพบไต้ฟูเพื่อรักษาอาการเจ็บป่วย เขาไม่ยอมที่จะเอาชีวิตของเขามาเสี่ยงอย่างนี้แน่นอน เพราะต้องการเผยให้เห็นจิตใจที่ชั่วช้าของเถ้าแก่คนนี้ เพื่อให้ทุกท่านได้ทราบถึงจิตใจที่แท้จริงของเขา จากวันนี้เป็นต้นไป ทุกท่านอย่ามาซื้อข้าวสารจากร้านนี้เป็นอันขาด ใบหน้าของเถ้าแก่ซีดขาว เพราะเขาไม่ได้ทราบถึงจุดมุ่งหมายที่แท้จริงของชายหนุ่มทั้งสอง ถ้าหากมันขู่เข็ญเพื่อรีดไถเงินทอง เถ้าแก่เหอยังพอจะเข้าใจ แต่การสร้างความเข้าใจผิด โยนความผิดให้แก่เขา เขาไม่เข้าใจว่าพวกเขาทำไปเพื่อสิ่งใด ในขณะที่เขากำลังครุ่นคิด หยางไค่ได้กล่าวถามอย่างเบาๆ เถ้าแก่เหอ ช่วงที่ผ่านมาท่านได้ไปสร้างความเดือดร้อน หรือทำอะไรให้ใครไม่พอใจหรือเปล่า เถ้าแก่เหอครุ่นคิดอย่างน่าละเอียด และกล่าวด้วยใบหน้าที่น่าสังเวช ไม่เลย หรือว่ากิจการของท่านไปขัดขวางเส้นทางการทำการค้าของใคร แม้ว่าหยางไค่อายุยังน้อย แต่เรื่องราวที่น่ารังเกียจของมนุษย์ เขาได้พบเจอมาอย่างมากมาย ดังนั้นเขาตั้งข้อสันนิษฐานนี้จึงกลายเป็นสิ่งที่น่าเป็นไปได้มากที่สุด กิจการของข้าเป็นเพียงกิจการเล็กๆ จะไปขัดขวางเส้นทางการทำการค้าของใครล่ะ เถ้าแก่เหอพยักหน้าอย่างเซื่องซึม มันน่าแปลก ดวงตาของหยางไค่มองไปยังพื้นดินด้านล่าง เขาได้คิดอย่างถี่ถ้วนอีกครั้ง แต่ก็มีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่เข้าใจ ทันใดนั้น ศิษย์แห่งหอประลองยุทธ์หลิงเซี่ยวได้หัวเราะอย่างเยือกเย็น เขามองไปยังชายหนุ่มที่มีใบหน้าเขียวคล้ำ แล้วตะโกนออกมาว่า กระบวนท่า เขาได้ตะโกนและออกกระบวนท่าพยัคฆ์ขยุ้มเหยื่อ ซึ่งทำให้หมัดของเขาพุ่งโจมตีไปยังหน้าอกของชายผู้นั้นทันที สิ่งที่สร้างความประหลาดใจให้แก่ฝูงชนที่อยู่ด้านข้าง คืออาการของชายหนุ่มที่น่าหดหู่ ไม่สามารถแม้จะเบ่งเสียงออกมาได้ เหมือนว่าเขากำลังจะเข้าสู่ประตูแห่งความตาย แต่เมื่อเขาถูกหมัดพยัคฆ์ขยุ้มเหยื่อของศิษย์แห่งหอประลองยุทธ์หลิงเซี่ยวพุ่งโจมตี ซึ่งทำให้ร่างกายของเขากระเด็นออกไป และมีการเคลื่อนไหวเสมือนกระต่ายที่ร่าเริง การเคลื่อนไหวในครั้งนี้ แม้แต่ใบหน้าที่ซีดเซียวของเขายังแปรเปลี่ยนเป็นสีหน้าสีชมพูเลือดฝาดอย่างเห็นได้ชัด ฝูงชนที่อยู่ในเหตุการณ์โห่ร้องด้วยความตกใจ ซึ่งแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่าพวกเขาทั้งหลายต่างตะลึงกับสิ่งที่เปลี่ยนไปอย่างฉับพลัน ถูกวางยาพิษ ศิษย์แห่งหอประลองยุทธ์หลิงเซี่ยวมองไปยังชายหนุ่มทั้งสองและกล่าวอย่างประชดประชัน ถูกวางยาพิษ ยังมีความสามารถเช่นนี้ นับถือ นับถือ เมื่อชายหนุ่มทั้งสองถูกเปิดโปง ใบหน้าของพวกเขาแปรเปลี่ยนเป็นซีดขาวในทันที นอกจากนี้ใบหน้าของพวกเขายังเสมือนว่าถูกวางยาพิษจริงๆ ฝูงชนเริ่มโห่ร้องและตะโกนด่า พวกเขาทั้งหลายไม่ใช่คนที่โง่เขลา พวกเขาเข้าใจในสถานการณ์ว่าสิ่งไหนเป็นเรื่องจริง สิ่งไหนเป็นเรื่องหลอกลวง ไม่รู้ว่าชายหนุ่มทั้งสองมีจุดประสงค์เช่นไร ที่มาสร้างความเดือดร้อน ใส่ร้ายกิจการของเถ้าแก่เหอให้อับอาย แต่ยังโชคดีที่มีศิษย์แห่งหอประลองยุทธ์หลิงเซี่ยวได้ค้นพบความจริงและเปิดเผยหน้ากากที่แท้จริงของพวกเขาทั้งสอง ทันใดนั้น ฝูงชนจำนวนมากต่างรู้สึกเกลียดชังชายหนุ่มทั้งสอง และเริ่มที่จะยกย่องศิษย์แห่งหอประลองยุทธ์หลิงเซี่ยว ซึ่งทำให้ชายหนุ่มคนนี้ได้รับความชื่นชม ความชื่นชอบจากทุกๆคน เมื่อเป็นเช่นนี้จะสามารถทำให้ชื่อเสียงของเขาดังก้องไปทั่วภายในระยะเวลาสั้นๆ หยางไค่มีความรู้สึกที่รับรู้ได้ นี่คือการจัดฉากเล่นละครที่ให้วีรบุรุษช่วยเหลือผู้ที่อ่อนแอ เพื่อที่จะได้รับชื่อเสียงนั่นเอง ถ้าหากว่าเขาไม่เห็นพวกเขาทั้งสามก่อนหน้านี้เข้ามาในสถานที่แห่งนี้ เขาคงจะถูกพวกเขาหลอกไปด้วย แต่ความพยายามทั้งหมดนี้พวกเขาทำไปเพื่ออะไร ชายหนุ่มทั้งสองไม่สามารถที่จะเสแสร้งได้ต่อไปอีก พวกเขาทั้งสองได้จ้องมองไปยังชายหนุ่มคนนั้นด้วยสายตาที่โหดเหี้ยม และกล่าวด้วยเสียงที่ดุดัน เจ้าเด็กน้อย เจ้าเป็นใคร ถึงกล้ามายุ่งเรื่องของเราทั้งสอง เด็กหนุ่มแห่งหอประลองยุทธ์หลิงเซี่ยวหันไปรอบๆอย่างสง่างาม และกล่าวด้วยความภูมิใจ ข้าน้อยซูมู่ ศิษย์แห่งหอประลองยุทธ์หลิงเซี่ยว เมื่อได้ยินคำว่าหอประลองยุทธ์หลิงเซี่ยว ชายหนุ่มคนหนึ่งได้มีการกระทำและท่าทีที่หวาดกลัว ที่แท้เจ้าเป็นศิษย์แห่งหอประลองยุทธ์หลิงเซี่ยว ไม่น่าล่ะ ทำไมเจ้าถึงมีร่างกายของมังกรซึมซับอยู่ด้วย ในวันนี้พวกเราทั้งสองขอยอมรับผิด พวกเราทั้งสองจะจดจำไว้ หวังว่าโชคชะตาจะทำให้พวกข้าทั้งสองได้พบกับเจ้าอีกครั้งนะ ประโยคที่กล่าวออกมาเหมือนมีการวางแผนไว้ล่วงหน้า ทำให้หยางไค่ที่ได้ยินแทบจะหัวเราะออกมา ซูมู่หัวเราะอย่างเย็นชา พอ เจ้าออกไปจากที่นี่ซะ เมื่อสถานการณ์มาถึงขั้นนี้ ถ้าหากไม่มีสิ่งใดผิดพลาด ชายหนุ่มทั้งสองจะออกไปจากที่นี่ หลังจากนั้นชายหนุ่มคนนั้นจะได้รับการชื่นชมสรรเสริญจากฝูงชน โดยเฉพาะเถ้าแก่เหอ แต่หยางไค่ไม่ต้องการให้เถ้าแก่เหอหลงอยู่ในกลโกงของพวกเขา หยางไค่อาศัยจังหวะที่ชายหนุ่มทั้งสองยังไม่ออกไป เขารีบตะโกน อย่าปล่อยให้พวกเขาหนีไป พวกเขาใช้วิธีการที่น่าเกลียด ใส่ร้ายพ่อค้า และเหยื่อในวันนี้คือเถ้าแก่เหอ ถ้าหากไม่สั่งสอน ไม่ให้บทเรียนแก่พวกเขาในวันนี้ ไม่แน่ว่าเป้าหมายต่อไปของพวกเขาอาจจะเป็นกิจการทอผ้า กิจการย้อมผ้า หรือร้านขายของชำก็ได้ ฝูงชนส่วนใหญ่ที่อยู่รอบๆร้านเถ้าแก่เหอ เมื่อมองเห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและได้ยินคำพูดของหยางไค่กล่าว ทำให้จิตใจของพวกเขาสั่นไหว ในจิตใจของพวกเขาต่างยอมรับความคิดของหยางไค่เป็นเรื่องที่ถูกต้อง จะปล่อยให้พวกเขาทั้งสองหนีออกไปง่ายๆได้อย่างไร วันนี้หากปล่อยพวกเขาออกไป ถ้าหากพวกเขาทั้งสองได้มาก่อความวุ่นวายให้แก่พวกเขาในวันพรุ่งนี้ ชื่อเสียงของเขาคงจะถูกทำลายจนย่อยยับ จนถึงวันนั้นพวกเขาอาจไม่โชคดีเหมือนเถ้าแก่เหอก็ได้ เมื่อคิดได้เช่นนั้น ฝูงชนที่กำลังหลีกทางรีบปิดทางเดินหนีของพวกเขาทั้งสองทันที พวกเขาต่างใช้สายตาที่เกลียดชังจ้องมองไปยังพวกเขาทั้งสอง จากตำแหน่งของหยางไค่ หยางไค่มองเห็นความหวาดกลัวในสายตาของซูมู่ ในขณะเดียวกัน สายตาของซูมู่มองมายังหยางไค่ที่เป็นต้นเสียงแห่งความวุ่นวายในครั้งนี้ สายตาของทั้งสองต่างจ้องมองเขม็งซึ่งกันและกัน หยางไค่ได้หัวเราะอย่างแผ่วเบา และกล่าวออกมาอย่างรวดเร็ว ศิษย์น้อง มีสำนวนหนึ่งที่กล่าวไว้ว่า ถ้าคิดจะเป็นคนดีมีจิตใจเมตตา เราต้องทำให้ถึงที่สุด เฉกเช่นการส่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ต้องส่งให้ถึงเทือกเขาสวรรค์ ข้าว่าเราทั้งสองจับกุมพวกเขาทั้งสองไว้ดีกว่า ซูมู่กวาดสายตามองไปยังหยางไค่ที่มีร่างกายซูบผอม เปราะบาง ไร้ซึ่งความสง่างาม แต่เขากลับเรียกตนเองว่าศิษย์น้อง แผนการของเขายังถูกรบกวนจากหยางไค่ ทำให้เขาสบถออกมาด้วยความรำคาญ ใครคือศิษย์น้องของเจ้า หยางไค่กล่าวตอบ ข้าเองก็เป็นศิษย์แห่งหอประลองยุทธ์หลิงเซี่ยว ข้าเข้าหอประลองยุทธ์หลิงเซี่ยวเป็นเวลาสามปี ซูมู่ไม่มีคำกล่าวต่อ เพราะหยางไค่เป็นศิษย์พี่ของเขาจริง ไม่ต้องกังวล หยางไค่เดินเข้ามาข้างหลังและกล่าวว่า ในแผ่นดินในใต้หล้าแห่งนี้ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือศีลธรรม ความกล้าหาญเคียงข้างกับศีลธรรมเป็นสิ่งที่อยู่ในจิตใจของข้าเสมอ ดังนั้นศิษย์พี่มิอาจโฉบฉวยผลประโยชน์เพียงฝ่ายเดียว วันนี้พวกเราทั้งสองร่วมมือกันและจับกุมชายทั้งสอง เพื่อคืนความยุติธรรมให้แก่เถ้าแก่เหอ และสร้างความใสสะอาดให้แก่หมู่บ้านหวู่เหมย เมื่อคำพูดนี้ได้ถูกกล่าวออกไป ฝูงชนที่อยู่รอบข้างต่างปรบมือและโห่ร้องด้วยความชื่นชม ในตอนนี้ซูมู่ที่มีความวิตกกังวลรู้สึกว่าเขากำลังถูกลากไปยังเรือของโจรสลัดโดยศิษย์พี่ที่เขาไม่เคยรู้จัก แม้ว่าเขาอาจจะอยากหนีออกมาแต่ก็ไม่สามารถที่จะทำได้ ชายหนุ่มทั้งสองต่างตกอยู่ในความหวาดกลัวและวิตกกังวล ซูมู่เงยหน้ามองไปยังพวกเขาโดยไม่สามารถที่จะช่วยเหลือพวกเขาไว้ได้ ศิษย์น้องไปกันเถอะ หยางไค่ดึงไหล่ของซูมู่และวิ่งพุ่งไปยังด้านหน้า นี่มันคืออะไร ซูมู่ร้องไห้ในจิตใจด้วยความขมขื่น ศิษย์พี่คนนี้โผล่มาจากที่ไหนถึงมาทำลายแผนการของพวกเขา แต่เมื่อเดินทางมาถึงจุดนี้ ซูมู่ไม่มีทางเลือก จึงพุ่งไปยังชายหนุ่มทั้งสองคน ในขณะเดียวกันเขาได้ส่งสัญญาณให้พวกเขาอยู่ในความสงบ และจะมองหาโอกาสเพื่อปล่อยให้พวกเขาทั้งสองหนีไป ชายหนุ่มทั้งสองพยักหน้า แต่ทุกการกระทำทุกการเคลื่อนไหวอยู่ในสายตาของหยางไค่ทั้งหมด และเขาเดาในสิ่งที่พวกเขากำลังจะทำได้ ฝั่งเถ้าแก่เหอกังวลว่าหยางไค่จะถูกทำร้าย เขาจึงตะโกนไปยังฝูงชนที่อยู่รอบข้าง พี่น้องทั้งหลาย อย่ามัวแต่มุงดู มาช่วยกันจับกุมชายหนุ่มทั้งสองนี้ไว้ด้วยกันเถอะ เมื่อเถ้าแก่เหอลงมือช่วย เสี่ยวเอ้อที่อยู่ในร้านต่างแสดงความภักดี พวกเขาได้ถือถุงกระสอบที่ว่างเปล่าและพุ่งเข้าไป เสี่ยวเอ้อที่ถูกทำร้ายในตอนแรกต่างพุ่งเข้าไปด้วยความรู้สึกที่ต้องการแก้แค้น เมื่อถูกนำพาโดยเถ้าแก่เหอ ฝูงชนที่มุงดูต่างวิ่งเข้าไปช่วยเหลือเพื่อที่จะจับกุมชายหนุ่มทั้งสองคน ก่อนหน้านี้ชายหนุ่มทั้งสองยังมีความคิดที่จะต่อสู้ แต่เมื่อเห็นเหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้น ทำให้ใบหน้าของพวกเขาซีดขาวราวไก่ต้ม และกล่าวโพลงออกมาด้วยความหวาดกลัว อย่าต่อยน้า อย่าตีน้า ทันใดนั้นพวกเขาทั้งสองได้ใช้มือกุมศีรษะและคุกเข่าขดตัวอยู่บนพื้นทันที